มาจ้าพี่น้องมากินตำข้าวโพดไข่เยี่ยวม้ากับแม่น้องอันดาจ้ะบ้านเพื่อนมีแต่ตำข้าวโพดไข่เค็มแต่ว่าแม่น้องอันดาแหวกแนวจ้ะตำข้าวโพดไข่เยี่ยวม้าเมนูหาทำเพิ่งจะลองทำค่ะเพราะว่าในตู้เรามีแต่ไข่เยี่ยวม้าเราก็เลยตำไข่เยี่ยวม้าใส่ข้าวโพดจ้าสวัสดีทักทายตอนบ่ายจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้องอันดาสิพามาเฮ็ดเมนูหาทำจ้ะสิตำข้าวโพดใส่ไข่เยี่ยวม้าจ้ะเคยกินแต่ตำข้าวโพดไข่เค็มแต่ว่าวันนี้แม่น้องอันดาจะมาทำตำข้าวโพดไข่เยี่ยวม้าค่ะทุกคนไปจ้าไปรับชมกันเลยจ้า เดี๋ยวแม่น้องดากะสิมาฝานข้าวโพดก่อนจ้ะ มีผู้ใดเคยเฮ็ดกินบ่น้อพี่น้องมันแม่น้องอันดาผู้เดียวบ่จ้ะมาเฮ็ดกินเมนูนี่ มันบ่มีไข่เค็มนะจ้ะมีแต่ไข่เยี่ยวม้า มีไข่เยี่ยวม้านี่ล่ะจ้ะ ไปจ้าไปตำกันจ้ะ ตำพริกกระเทียมก่อนจ้า เมนูทดลองทำนะคะไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหนรสชาติแบบไหนนะคะเพื่อนๆ พ่อบอกพริกเขาแหลกแล้วแม่น้องดากะสิปรุงเลยเด้อจ้ะแต่ว่าขาดบะเขือเขือจ้ะพี่น้อง แม่น้องดาลืมเบิ่งตู้เย็นจ้ะไม่เป็นไรเราก็ใส่ตามที่เรามีไปก่อนนะคะ อ่ะใส่มะนาวจ้า ใส่มะนาว น้ำตาล
น้ำช้อน เดี๋ยว
ผงนัวจ้า ปลาร้า ไม่เอาลูก แล้วก็น้ำปลาจ้า แม่น้องดาสิใส่ผักชีไปเรื่อยพร้อมนะจ้ะ น่าสิดับกลิ่นคาวของไข่เยี่ยวม้าได้จักหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดจ้า แล้วก็สุดท้ายไข่เยี่ยวม้าจ้ะ หมดแล้วลูก
มัม มัม
อุ้ย ใส่ไปเลยจ้ะมันเหี่ยมือละ ลองดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงจ้า
มัม มัม มัมมัม
พอได้อยู่ด้วยจ้ะพี่น้องไปจ้ะตักเสิร์ฟจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าตำข้าวโพดไข่เยี่ยวม้า เมนูหาทำของแม่น้องอันดาจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ถึงหน้าตามันจะไม่อร่อยแต่มันก็น่าจะอร่อยอยู่นะคะไปลองชิมกันค่ะ